อยากจะฝากรอยแค้นที่มันแน่นอุรา เพลิงเสน่หา
เป็นยังไงบ้างลูกปลายฟ้า เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม มันทำอะไรลูกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วจ้ะแม่
ฉันต้องขอขอบคุณ พ่อมากเลยนะจ๊ะ ที่มาช่วยปลายฟ้า ลูกสาวของฉันได้ พ่อชื่ออะไร เป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือ ผมชื่อสุเทพครับ แม่ชื่อนุสบา พ่อชื่อกันครับ คุณนาชื่อ เอิมชื่อเดือนจ้านาชื่อเดือน เป็นแม่ของปลายฟ้าเองนะ ครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ งานเลิกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ถ้าว่างๆ
พงศกร เป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือไม่
ไม่เป็นไรมากหรอกครับ แค่ปากแตกนิดหน่อย
ชอบนางปลายฟ้ามันหรอ
ครับแม่ปลายฟ้าเขาสวยจริงๆ ผมหลงรักเขา ผมก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับ
ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบไป ต้องรอจังหวะ ฉันจะทำให้นางเดือนมันชอกช้ำหัวใจมากที่สุด เหมือนกับที่มันทำกับฉันแต่ก่อน
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
ผมเนี่ยอยากอาบน้ำเต็มทีแล้วครับ เจ็บก็เจ็บ อีผู้ชายคนนั้น นั่นน่ะ อีหน้าจืดนั่นน่ะ มันมาต่อยผมมันเจ็บจังเลยเฮ้ย
จากวันนี้ไม่มีแล้วจะไม่รักใครอีกครั้ง อยู่รอ